นี่นะคะ บัวนะคะ สายบัวนะคะ สามารถมีมะนาวมาให้เพิ่มด้วย แล้วก็อันนี้เราสั่งเป็นมะล่านะคะ ที่เราเลือกกันไว้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งอยู่ที่ malacafe ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาที่มะหล่าคาเฟ่นะคะนี่ อันนี้พิกัดจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนะคะสบันงาโฮเทลนะคะนี่เป็นบรรยากาศร้านนะคะ พอเราเข้ามาในร้านเขาก็จะให้เรามาเลือกว่า จะหยิบเป็นอะไรมาทำมะล่านะคะอันนี้ก็จะเป็น โซนผักนะคะ มีกระเจี๊ยบ ข้าวโพด กุนเชียง หมูยอปูอัด นี่เป็นมะเขือม่วงนะคะ นี่เป็นอะไรคะ เห็ด อันนี้เป็น น่าจะเป็นเต้าหู้ป่านะอันนี้เป็นแหนมนะคะ นี่เป็นหมู ไส้นะ อันนี้เป็นไส้กรอกอันนี้เป็นไส้อั่ว อันนี้เป็นหมูสามชั้น นี่น่าจะเป็นเนื้ออันนี้เป็นเห็ดพันเบคอนแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะข้อไก่เอ็นไก่นะคะ ก็จะมีน้องคอยปิ้งให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ เนื้อสิบบาท หมูอะไรเอ่ยหมูหมักรสเด็ดสิบบาทนะคะ
สิบบาท
นี่นะคะบรรยากาศด้านในร้านตรงโซนนั้นจะเป็นแอร์นะคะ เรามีชั้นสองเลยนะขึ้นไปดูว่ามันจะมีอะไร
อะไรอ่ะ
ชั้นสองก็จะเป็นเหมือนชั้นลอยนะคะ อ๋อ นี่นะคะ เป็นที่พักสำหรับเด็กๆแต่ต้องบนก็จะร้อนนิดนึงเพราะไม่มีแอร์อ่าก็จะทำให้เราเห็นวิว นี่นะคะวิวชั้นสอง อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ข้างในจะมีมุมเหมือนถ่ายรูปนะคะเนี่ยเหมือนโบราณนะ นี่นะคะ มะล่าของตอนไม่เหมือนใคร กินร้อนๆไม่ได้ พอมันร้อนปุ๊บตอนทำไงคะ เอาน้ำแข็งมาถูไส้กรอกฉันสิ
ไม่รู้
อันนี้ก็คือไส้กรอกเขาหนาวใช่ไหมลูกเขาร้อนใช่ไหมลูก ตอนอยากให้มันหายร้อนอย่างเงี้ยเหรอครับ นี่มันหน้าร้อนแล้วเหรอ
มั้ง
<laughs> นี่คือวิธีกินไส้กรอกของนิวตรอนนะ อร่อยไหมครับ ขณะที่รอเดลต้าก็วาดรูปอยู่นะคะ นี่นะ เพิ่งไปถอยมาปากกาด้ามละห้าบาท มีทั้งหมดกี่ด้ามนะคะ
กี่ด้าน
นับมาสิ
เดินนะ
อ๋อ งงถ่ายรูป นับแล้วก็งง
แปด
แปดด้ามนะคะ คำถามคือถ้าน้องๆหรือใครรู้ว่า มันมีทั้งหมดแปดด้าม ราคาห้าบาท ถ้ารวมกันทั้งหมดจะเป็นกี่บาท
ถ้ารวมทั้งหมดกี่บาท
อ่า อันนี้เป็น
แต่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 
<laughs> นี่นะคะ แก้วเขาก็เป็นมิรินดา โคคาโคล่า เป๊ปซี่ อ๋อ พี่ตอนเป็นแก้วอะไรลูก อ๋อ พี่ตอนเป็นโอวัลตินนะคะ คนอื่นเขากินน้ำอัดลม พี่ตอนกินนมละ อันนี้เป็นยำหอยแครงนะคะ นี่นะคะ ยำหอยแครง เขาก็จะมีตัว ข้าวโพดนะคะ มี รากอะไรนะ รากบัวนะคะ เขาเรียก เขาไม่ได้เรียกรากบัว เขาเรียกอะไรนะ ก้านบัวนะคะ มีทำไม เทค เทคหนึ่ง มีข้าวโพดนะคะ มี อะไรนะคะ บัวนะคะ สายบัวนะคะ สามารถมีมะนาวมาให้เพิ่มด้วย แล้วก็อันนี้เราสั่งเป็นมะล่านะคะ ที่เราเลือกกันไว้ แซลมอนซาซิมินะคะ ของโปรดตอนนะคะ
สุดคูลอีพิกมากเลย
อ้าว เชิญชิมค่ะ
แล้วใครชอบกินมาล่าอย่าลืมมาร้านนี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่องเราคือช่องอะไรนะคะ
เด็กเพตามกระแสค่ะ